คำถามแบบให้เลือกตอบหลายคำตอบ Multiple Choice หรือ Multiple Response ทำอย่างไรนั้นวันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ Easy Statistic นะครับ สถิติง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำคำถามแบบหลายคำตอบหรือ Multiple Choice นะครับ ในโปรแกรมเนี่ยอาจจะเรียกว่า Multiple Response นะครับอขอแบ่งเป็น สอง part นะครับ อันนี้คือ part แรกก่อน part แรกจะพูดเกี่ยวกับว่าคำถามแบบ Multiple Choice นี่คืออะไร แล้วถ้าจะคีย์ในโปรแกรมเนี่ยจะต้องคีย์อย่างไรบ้าง ส่วน part ที่ สอง ก็จะแนะนำว่าถ้าใช้จาก Google Form เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยจะต้องแปลงอะไรยังไงนะครับ โอเค มาใน part แรกก่อน เรามาดูกันก่อนว่าคำถามแบบหลายคำตอบเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เช่นตัวอย่างก็คือว่าถ้าเกิดเจอคำถามที่ว่าเอ่ออะต้องต้องต้องพูดว่าเราสร้างคำถามใช่ไหมเราต้องการจะถามว่าคุณชอบสีอะไร แต่สามารถเลือกตอบได้หลายคำตอบ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ แดง เหลือง เขียว ฟ้า ดำ ขาว ชมพู และอื่นๆ สามารถตอบได้ทุกคำตอบเลย อันนี้ผมก๊อปมาจาก Google Form ถ้าเกิดใครทำในเป็นกระดาษนะครับ เป็น Word อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรก็แล้วแต่เราจะดีไซน์ แต่ประเด็นคือเลือกตอบได้หลายคำตอบนะครับ เพราะงั้นเวลาคำถามเนี่ยก็ควรจะต้อง mark ไว้ด้วย สามารถตอบได้หลายคำตอบ ให้คนตอบรู้ว่า เออ ข้อคำถามเนี่ย ฉันไม่จำเป็นต้องต้องตอบข้อเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเกิดความลังเลใจนะว่า เฮ้ย คนอ่านจะคิดว่าคำถามข้อเนี่ยตอบได้หลายคำตอบไหม เราก็อาจจะกำกับว่าตอบเพียงข้อเดียวนะครับ โอเค นี้พอเราได้คำถามแบบนี้มาแล้ว เราเข้าใจแล้วว่าคำถามแบบ multiple choice คืออะไรนั้น ที่ลองไปดูในโปรแกรมมันครับว่าเราจะคีย์ข้อมูลว่าอย่างไรบ้าง เอาง่ายๆเลยแบบเราเมคกันตรงนี้เลย สมมุติว่าอันนี้เรามีคำถามข้อเดียวเนาะ แต่ว่ากลับมาอีกที เรามีกี่ช้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรามีแปดช้อยนะครับ วิธีการสร้างคำถามให้เรามองว่าแต่ละคำตอบนั้นคือข้อคำถาม เราอาจจะเขียนแบบนี้ว่า red แดง เหลือง เขียว ฟ้า ดำขาวชมพูอื่นๆ ดำ ขาว ชมพู แล้วก็อื่นๆ นะครับ แบบนี้แล้ววิธีการจริงๆ วิธีการสร้างข้อคำถามเนี่ยสร้างที่การการคีย์เนี่ยจะมี สอง แบบนะ แต่ขอบอกแค่แบบเดียว อันนี้คือแบบที่ง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้ง่ายง่ายกว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างนี้ในตัว value label ตรงนี้นะครับ เราจะมากำกับว่าถ้าตอบให้เป็นเลขหนึ่ง ซึ่งเราบอกว่าถ้าตอบก็คืออ่าเขียนเขียนได้สองแบบนะ เราจะเขียนเป็นตัวสีเลยก็ได้ ถ้าเราเขียนเป็นสีเนี่ย ข้อ yellow ก็ต้องมา หนึ่ง เป็น yellow ข้อ green หนึ่ง ก็ต้องเป็น green แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบกว้างๆก็คือ หนึ่ง ก็คือเลือก แล้วก็ ศูนย์ ก็คือ no ไม่เลือก แบบนี้ก็ได้ถ้างั้นพอเวลารันออกมา มันจะเป็นว่า หนึ่ง เท่ากับเลือก ศูนย์ เท่ากับไม่เลือก แล้วเวลาคีย์ก็ต้องคีย์เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำให้สวยๆหน่อย ก็เป็น หนึ่ง เท่ากับ red แล้วก็อันนี้ หนึ่ง เท่ากับ yellow นะ แล้วก็ ศูนย์ ก็คือ no แบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็ก๊อปทุกตัวลงไปนะครับอ่ะแต่ทีนี้ในตัวอย่างนะ ผมขอให้ให้ง่ายหน่อย กลายเป็นว่า หนึ่ง คือเลือก แล้วก็ ศูนย์ คือไม่เลือก จะได้ง่ายต่อการสอนของเราในวันนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการก๊อปแบบนี้เลย เห็นไหมครับ คลิกขวาที่ตรงนี้ copy นะ แล้วก็มาเลือกแถบสี แล้วก็คลิกขวา paste ลงไป ได้แล้ว เราตั้งค่าตัวแปรแล้ว ต่อมาเราจะมาคีย์ สมมุตินะ เราคีย์มั่วๆเลย คนที่หนึ่งตอบหมดเลย แค่นี้อื่นๆไม่ตอบก็เป็นศูนย์เนาะ คนที่สองแบบนี้นะ คนที่สามแบบนี้ คนที่สี่แล้วก็คนที่ห้าอ่ะ ตัวอย่างแค่ห้าคนพอ เมื่อเราคีย์ได้แบบนี้แล้ว ย้ำอย่าลืมนะ ย้ำกันนะครับว่าเวลาทำ multiple choice เนี่ย เราก็จะต้องมีกี่คำตอบ ก็เท่ากับจำนวนนั้นเป็นข้อคำถามแบบนี้ และย้ำอีกทีว่าถ้าทำเป็น multiple choice แล้ว จะลำบากมากหรือยากมากในการที่จะไปวิเคราะห์สถิติอื่นๆต่อไป เช่น Chi-square หรือจะเอาไปใช้เป็น t-test ANOVA อะไรก็ค่อนข้างลำบากนะครับ ทีนี้ต่อมาวิธีการวิเคราะห์นะครับ ไปที่ analyze แล้วก็เลือก multiple response แล้วก็ไปที่ define variable set คือเราต้องมาเซตก่อน เราต้องมาระบุก่อนว่าเฮ้ยตัวไหนบ้างนะที่เป็น คำถามแบบ multiple choice เราเลือกหมดเลย พอทั้ง แปด ข้อนี้เป็น multiple choice หมดเลย แล้วเราก็มาเลือกว่า variable are coded as คือเราเลือกเป็น dichotomies ก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเลือก ศูนย์คือไม่เลือก แต่ถ้าเกิดว่าเรากำกับเป็นเป็น choice เป็นเป็นช่วงนะ ก็จะคือต้องมากำกับว่า ศูนย์ ถึง แปด อะไรแบบนี้ มันจะมันจะงงกว่า ก็เลยขอสอนเป็นแค่แบบ dichotomy ก็คือ หนึ่ง แล้วก็ตั้งชื่อว่า color เป็นชื่อตัวแปร ทีนี้มันก็จะทำการเซฟชื่อตัวแปรนี้ไว้ว่า colors เนี่ยเป็นชื่อตัวแปรที่เป็น multiple choice เรื่องสีนะครับ เรากด close เข้าไป จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนบนหน้าจอนี้ แต่จะมาปรากฏตรงนี้ multiple response และมีคำว่า frequency ขึ้นมา อันนี้เสริมนิดนึงว่าถ้าเรา define variable set แล้ว เราปิดไฟล์กลับมาเปิดใหม่ มันจะหายไป เราต้อง define แล้วก็ทำทันทีเลยนะครับ อ่ะ มาที่ frequency เราต้องมาที่ frequency ของ multiple response นะครับ เราจะไป frequency ที่ descriptive ตัวเดิมไม่ได้ เราต้องมาที่ multiple response ตัวนี้ แล้วก็ทำการเลือกตัวแปร color ที่เราทำเซตไว้เมื่อกี้ แล้วก็คลิกโอเค อ่า มันก็จะโผล่ผลอย่างนี้มาให้ ทีนี้วิธีการแปลผลของ multiple choice เนี่ย มีคำแนะนำว่าให้ให้ให้เราแปลแบบนี้ว่า ถ้าเกิดเรามองที่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจะเห็นว่าทั้ง ยี่สิบหก ตัวเนี่ย นับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราตีความแบบนั้นไม่ได้ไง เพราะว่าเรามีแค่ ห้า คนน่ะ คนตอบแค่ ห้า คน มันจะเต็มร้อยไม่ได้ เพราะงั้นตัว multiple response เนี่ยมันจึงพิเศษกว่า เวลาเราจะไปเสนอเนี่ย เรามาเสนอเป็นตัว percent of case ไปเลย ว่า red เนี่ยมีคนตอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ pink คนตอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ blue แปดสิบ แบบนี้ไปเลย แล้วก็ยอดรวมเป็น ห้าร้อยยี่สิบ ให้รู้ว่าจำนวนคนตอบทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ไม่ได้สนใจว่ามีกี่เคส ฉะนั้นวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์จะต่างกัน เวลาการ multiple multiple choice ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักมากกว่านะครับ เอาละโอเค วันนี้ก็จบ part หนึ่งไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่ออีกทีใน part สองนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ